รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
ประเด็นของแซนยังไม่จบเท่านี้นะครับเพราะว่ามีชาวเน็ตเนี่ยไปแชร์คลิปจาก ไอ จี Story ของผู้ใช้รายหนึ่งครับถ่ายบรรยากาศปาร์ตี้กินดื่มฟังเพลงกันอย่างสนุกสนานขณะล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ซึ่งมีแซนอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
แถมยังมีการถ่ายภาพบริเวณสะพานพระรามแปดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนก่อนที่แซนจะมามอบตัวนะ
อืม
เออโอ้ยคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่ายังมีจิตใจไปเที่ยวอย่างนั้นอีกเหรอ
ใช่ เวลาก้าวเท้าลงเรือไม่คิดอะไรเหรอเห็นฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปดไม่สะดุดใจบ้างเหรอ
เออ นั่นน่ะสิผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งก็เอามาแฉพร้อมข้อความประเชิงประชดประชันบอกว่าเป็น เอฟ ซี พี่แซนค่ะดีใจมากๆพี่แซนกลับมาปาร์ตี้แล้วหลังจากเกิดเรื่องขึ้นมาร่วมยินดีกับพี่แซนได้นะคะยิ้มแย้มมีความสุขมากๆเลยแล้วติดแฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรีฮะ
อืม
เออคลิปดังกล่าวชาวเน็ตก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันอื้ออึงส่วนใหญ่มองว่าการตายของแตงโมยังไม่คลี่คลายแต่แซนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์กลับไปใช้ชีวิตปกติล่องเรือเจ้าพระยาปาร์ตี้ได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนักข่าวก็เลยไปถามแซนเหมือนกันนะเจ้าตัวตอบแค่ว่ายังไม่เห็นคลิปค่ะเมื่อถามมาเมื่อคืนก่อนไปล่องเรือมาจริงไหมแซนก็ไม่ได้ตอบคำถามนะอ่ะลองฟังดูนะว่าสีหน้าท่าทางเจอคำถามนี้เข้าไปเป็นยังไงลองดูฮะ
เดี๋ยวผมช่วยจับพี่บอล ค่อยๆค่อยๆ
ไม่น้องไม่เห็นเลยค่ะ
เป็นใส่เสื้อสีขาวอะค่ะที่ล่องเรืออยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเห็นมีโพสต์ในไอจีอะค่ะ
อ่ะ
อืม
ไม่ตอบ
อืม
ค่ะ
เออ
ก็ความเงียบคือคำตอบ
เออ
นะคะทีนี้ไปดูทนายเดชากิติวิทยานันท์กันบ้างค่ะออกมาไลฟ์ผ่านเพจทนายคลายทุกข์พูดถึงความคืบหน้าเหมือนกันบอกว่าตนเองได้รับรายงานอย่างเป็นทางการจากพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนท์ค่ะบอกว่าทุกคนบนเรือตกเป็นผู้ต้องหาครบนะคะไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียวค่ะซึ่งวันนี้นะสี่เมษายนทนายเดชาจะมีนายจ๊อบเนี่ยแหละค่ะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดสี่นะคะคือทำลายพยานหลักฐานเพื่อไม่ให้ผู้อื่นต้องรับโทษมีโทษคุกก็คือไม่เกินห้าปีอีกข้อหาคือพรบเดินเรือแม่น้ำไทยปีปีนี้นะคะในมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะข้อหาเกี่ยวข้องกับการทิ้งขวดไวน์แก้วลงทะเลแล้วก็แม่น้ำอันนี้จำคุกไม่เกินหกเดือนเหมือนกับกระติกเหมือนกันจะเข้ารับทราบข้อหาตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดสองคือแจ้งความเท็จซึ่งก็เกี่ยวกับความผิดทางอาญาผิดไปจากความจริงมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีสรุปก็ครบห้าคนนะคะตามที่ทนายเดชาบอก
ค่ะ อืม
แล้วก็ดำเนินคดียกลำจริงๆไม่มีใครรอดทุกคนต้องได้รับบทเรียนบทกรรมที่วางไว้ทุกการกระทำต้องมีผลตามมาแล้วก็ฝากถึงกระติกด้วยบอกว่าถ้าอยากให้ตำรวจกันตัวเป็นพยานก็ต้องรีบกลับใจพูดความจริงให้หมด
เออ
แล้ว มาบอกแม่แตงโมแล้วแม่จะให้อภัย
อืม
ส่วนอาทิตย์หน้าค่ะบรรดากุนซือที่มีความรู้ความสามารถทางกฎหมายแต่กลับวางแผนให้ผู้ต้องหาทั้งห้าคนไปเจอพนักงานสอบสวนช้าๆเนี่ยนะเพื่อให้แอลกอฮอล์หรือว่าสารเสพติดถ้ามีอยู่นะคะแกว่ามันจางหายไปก่อน และให้ผู้ต้องหาบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้เกิดความวุ่นวายเนี่ยแหละอาจจะได้รับหมายเรียกหรือว่าหมายจับกันต่อไปคือครบละค่ะทั้งห้าคนแล้วก็กุนซือด้วยฟังดูค่ะ
บอกแล้วครับ นะโดนดำเนินคดียกลำไม่มีใครรอด นะผมบอกอะไรแล้วให้เชื่อผมนะครับทุกคนไม่รอด ยกเว้นว่าคุณอยากจะพูดความจริงคุณอาจจะรอดอาทิตย์หน้า นะครับก็เป็นพวกกุนซือทั้งหลาย ที่จะต้องได้รับหมายเรียกหรือหมายจับก็ว่ากันไปนะครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม